หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 86 หาอ๋องซื่อเจิ้งไม่เจอแล้ว องค์รัชทายาทเองก็ยังคงมีความกลัวท่านลุงอยู่บ้าง จึงไม่กล้าที่จะบุกเข้าไป แต่ก็ไม่ยอมกลับ เอาแต่ยืนที่หน้าประตูกับทหารองค์รัก แล้วก็พูดกับอ๋องอันชิน งั้นข้าก็จะรอให้ท่านลุงหายดีแล้ว ข้าค่อยกลับมาเยี่ยมท่านใหม่นะ อ๋องอันชินเองก็ไม่สามารถที่จะไล่เขากลับไปได้ ทำได้แค่ให้เขาอยู่ที่หน้าประตู ทางด้านซือถูจิ้งก็ไม่ได้ข่าวอะไร ทางด้านคนรอบข้างของไทเฟย ก็ปิดปากเงียบสนิท จิ้งจิ้งเองก็ไม่สามารถถามอะไรพวกนางได้เลย และก็เป็นช่วงนี้เองที่คนในวังมารายงานอ๋องอันชินว่า จื่อเฉินฟื้นแล้ว อ๋องอันชินรีบเข้าไปด้านในทันที จื่อเฉินเห็นหน้าอ๋องอันชินก็พลันรีบลุกขึ้น แล้วถามอย่างร้อนใจ ท่านอ๋องเป็นอย่างไรบ้าง อ๋องอันชินไม่อาจจะบอกข่าวร้ายกับเขาได้ จึงบอกแค่ว่า หมอหลวงกำลังเฝ้าดูอาการอยู่ จื่อเฉินก้มหน้าลงทันที แล้วน้ำตาก็รินไหลออกมา ท่านพี่ของข้าตายแล้วใช่หรือไม่ เมื่อกี้ตอนที่ตื่นขึ้นมาเขาเองก็ได้ถามท่านหมอแล้ว ท่านหมอบอกว่าอาตาตายแล้ว แต่ว่าทางด้านท่านอ๋อง ยังไงไม่ทราบแน่ชัด อ๋องอันชินพูดขึ้นเพื่อปลอบเขา จื่อเฉินทำใจดีๆเอาไว้ จื่อเฉินหายใจเข้าอย่างแรง แล้วพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ อ๋องอันชินนั่งลงแล้วพูดขึ้น จื่อเฉินคืนวันนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกเจ้าถึงได้ถูกทำร้ายกันจนบาดเจ็บหนักขนาดนี้ เป็นฝีมือของใต้เท้าเหลียงไท่ฟู่ใช่ไหม จื่อเฉินหันไปมองหน้าหมอแวะหนึ่ง กำลังจะพูดออกมาก็พลันหยุดลงทันที อ๋องอันชินมองออกไปแวะหนึ่ง แล้วก็ทำสัญญาณบอกให้ถอยออกไปก่อน แล้วเหลือเพียงแค่พวกเขาสองคน ท่านอ๋อง พวกเราถูกคนสองกลุ่มลอบทำร้าย คนของใต้เท้าเหลียงและก็ จื่อเฉินหยุดพูดสักนิดไปแล้วก็พูดเสียงต่ำ แล้วสีหน้าก็ขาวซีดทันที คนของไทเฟย อ๋องอันชินชะงักทันที อะไรนะ เป็นไปได้อย่างไร ไทเฟยจะลอบทำร้ายลูกชายตัวเองได้ยังไง ไม่มีเหตุผลที่นางต้องทำอย่างนั้น เรื่องทั้งหมดนี้ไม่มีเหตุผลอะไรเลย เขานึกถึงเหตุการณ์ในวันนี้ตอนที่อาเย่ตายถึงแม้ว่านางจะดูโศกเศร้าใจ แล้วก็เอาแต่ร้องไห้โวยวาย แต่ว่าดูนางเหมือนกับว่ากำลังแกล้งทำ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องทั้งหมดเหมือนการแกล้งทำ ลูกชายนางตาย นางก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา แต่ว่าก็มีบางอย่างที่รู้สึกพูดไม่ออกแบบแปลกๆ จื่อเฉินพูดขึ้นมาอย่างสลดใจ พวกเราถูกโจมตีจากคนของใต้เท้าเหลียงที่ส่งมาลอบทำร้าย เราคนน้อยกว่า พวกนั้นวางแผนโจมตีจำนวนคนที่มากว่าพวกเรา3เท่า ยากมากว่าจะฝ่ากลุ่มคนพวกนั้นมาได้ และก็มีหลายคนได้รับบาดเจ็บ พอถึงตอนนี้เรากลับเจอกับอีกคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาโจมตีอีกรอบ แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นคนของไท่เฟย อ๋องอันชินถามขึ้นอย่างไม่เชื่อ จื่อเฉินมองหน้าอ๋องอันชิน แล้วพลันหลุดยิ้มออกมา คนกลุ่มที่สองล้วนแต่เป็นคนที่มีความสามารถสูงส่ง หนึ่งในนั้นข้าเคยเห็นเขาอยู่ในตำหนักอ๋อง แม้ว่าวันนั้นเขาจะปิดหน้าเอาไว้ แต่ว่าข้ามองเห็นหลังมือของเขามีรอยปานขนาดใหญ่ ท่านอ๋องเองก็เคยเจอกับคนคนนี้ ดังนั้นท่านอ๋องเองก็รู้ว่าคนกลุ่มที่สองนั้นเป็นคนของไท่เฟยส่งมา อ๋องอันชินไม่พูดอะไรสักคำ ในสมองก็เหมือนกับว่ามีอะไรบีนวลไปมา ท่าทางที่ไท่เฟยที่พูดกับฮองไทเฮาก็ดูเปลี่ยนไป ราวกับว่าต้องการจะกระตุ้นฮองไทเฮายังไงอย่างนั้น บางทีนางก็อาจจะเอาไปปนกันระหว่างอารมณ์กับความแค้นส่วนตัว แต่ว่าการยั่วโมโหฮองไทเฮาคือจุดประสงค์หลักของนาง นางพยายามยั่วโมโหฮองไทเฮา และนางเองก็รู้ดีว่าหลี่โม่รักษาอาซินจนหายดี และก็มีความสามารถด้านการรักษาด้วย นางถึงไม่ให้หลี่โม่รักษาอาการของท่านอ๋อง และยิ่งกลับมาที่ตำหนักแล้ว ไม่ใช่ว่ารีบไปหาหมอหลวง แต่พอตามหมอหลวงมาแล้ว ก็พลันร้องไห้ฟูมฟาย แหกปากร้องเพื่อให้ทุกคนรู้เรื่องการบาดเจ็บของอาเย่ นางทำแบบนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไร ถ้าหากว่าอาเย่เกิดเรื่องขึ้น วงรัชทายาทก็จะได้ครองราชย์ แบบนี้ก็จะยิ่งไม่ดีต่อนางไม่ใช่หรือ จื่อเฉินถอนหายใจออกมาเบาๆ ท่านอ๋อง พวกเราต่างพากันลืมคนคนหนึ่งไป อ๋องอันชินชะงักทันที ในหัวก็พลันนึกถึงอีกคนหนึ่งขึ้นมาทันที ถ้าหากบอกว่าอาเย่เกิดเรื่อง ฮ่องเต้ก็ป่วยหนัก คนที่สามารถจะแย่งชิงบัลลังก์กับองค์รัชทายาทได้ก็คงเป็นน้องแปด น้องแปดถูกแต่งตั้งให้เป็นอ๋องหนานหวยที่ประจำอยู่ชายแดนหนานโก ที่ฮ่องเต้ส่งให้เขาไปอยู่ที่นั่นก็เพราะรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานสูง น้องแปดไปอยู่ที่แดนหนานโกได้3 ปีแล้ว จนทุกคนเกือบลืมเขา และก็ลืมไปเลยว่าลูกรักของไท่เฟยนั้นไม่ใช่น้องเจ็ด แต่เป็นน้องแปด ที่นางต้องการฆ่าน้องเจ็ด ก็เพื่อหวังจะให้น้องแปดเข้ามาชิงบัลลังก์อย่างนั้นหรือ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นก็สามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจน นางรู้เรื่องแผนการรอบทำร้ายของใต้เท้าเหลียงอย่างดี นางถึงได้ส่งนักฆ่าไปฆ่าอาเย่ แล้วพออาเย่ตายแล้ว นางก็จะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นฝีมือใต้เท้าเหลียง และองค์รัชทายาท วงรัชทายาทก็จะถูกเกลียดชังอย่างแน่นอน แล้วนางก็จะไปแย่งชิงตำแหน่งกับฮองไทเฮาอีกที แล้วก็หาเรื่องให้ใหญ่โตขึ้น น้องแปดก็จะได้กลับมาที่เมืองหลวง เพื่อมางานศพของพี่ชายและมาเพื่อปกป้องแม่ เรื่องทุกอย่างนางได้เตรียมการไว้อย่างรอบคอบแล้วอ๋องอานชินรู้สึกร้อนใจจนทำให้จิตใจทรมาน การแย่งชิงระหว่างพี่น้อง เพื่อครอบครองอำนาจจนต้องฆ่าฟันกัน ช่างมีมากมายนัก จนเขาเองก็ไม่อยากคิดภาพต่อไป แต่ว่าเรื่องที่ไม่สนใจใคร จะทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้อำนาจมาแบบนี้ กุ้ยไท่เฟยทำได้ลงคออย่างแน่นอน พอตกเย็นการเคลื่อนไหวของกุ้ยไท่เฟยก็ยิ่งทำให้การคาดเดาของอ๋องอานชินชัดเจนขึ้น นางต้องการจะส่งจดหมายไปให้น้องแปดเพื่อให้เขากลับมาร่วมงานอย่างรวดเร็ว ในเวลาแบบนี้ ตอนที่ต้องการจะปิดข่าวเอาไว้แบบนี้ แต่นางกลับต้องการเรียกตัวน้องแปดกลับมา มันจะหมายความว่าอย่างไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถึงตอนนี้องค์รัชทายาทจะยังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าหลังจากที่น้องแปดกลับมาแล้วนั้น เขาก็จะเปิดโปงเรื่องที่ใต้เท้าเหลียงและองค์รัชทายาทลอบทำร้ายอาเย่ องค์รัชทายาทก็จะถูกปลดทันที แล้วเขาก็จะได้ครอบครองเมืองนี้ได้อย่างง่ายดาย อำนาจทางทหารของน้องแปดในตอนนี้ กลัวว่าทุกคนจะคาดไม่ถึง ที่ไม่มีอ๋องคนใดที่จะสามารถต่อกรกับเขาได้เลย และในตอนนี้เอง ที่คนที่คอยเฝ้าซือถูเย่ก็เข้ามารายงานพอดี บอกว่าร่างของซือถูเย่นั้นหายไป หลังจากที่กุ้ยไท่เฟยรู้เรื่องเข้า นางก็โมโหมาก แล้วสั่งให้คนออกตามมาหาทั่วทั้งเมืองอ๋องอานชินเริ่มสงสัยคือ สิ่งที่นางทำทั้งหมด แต่ว่าหลังจากที่เขาได้เจอกับกุ้ยไท่เฟย ใบหน้าที่โศกเศร้าของนางตอนนี้กลับกลายเป็นความโมโหเข้ามาแทนที่ และความโมโหนั้นก็ทำให้นางดูดุร้ายและน่ากลัวอย่างมาก นางไม่ใช่คนที่เอาร่างอาเย่ไป แล้วเป็นใครกัน กุ้ยไท่เฟยสั่งคนออกตามหาทั่วทั้งเมืองหลวง นี่ก็หมายถึงเรื่องข่าวการตายของอ๋องซื่อเจิ้งก็ไม่สามารถปิดบังต่อไปได้แล้ว และทุกคนในเมืองต่างพากันรู้หมดแล้วอ๋องซื่อเจิ้งตายแล้ว ขนาดร่างยังถูกคนขโมยไป ข่าวนี้ก็ได้แพร่สะพัดออกไป แล้วก็ทำให้ทุกอย่างโกลาหลขึ้นอย่างมาก แต่ยังมีอีกข่าวลือหนึ่ง บอกว่าคนที่ขโมยร่างของอ๋องซื่อเจิ้งไปนั้น ก็คือเซี่ยวหลีโม่จากจวนเฉินเซี่ยว ข่าวลือนี้แพร่สะพัดไปถึงจวนเฉินเซี่ยว และคนที่ควรจะดีใจที่สุดควรจะเป็นเฉินเซี่ยวเซี่ยว แต่เขากลับดีใจไม่ออก พอเขาได้ยินข่าวการตายของอ๋องซื่อเจิ้ง เขาดีใจมาก แต่ว่าพอได้ยินว่าเซี่ยวหลีโม่เป็นคนเอาร่างไปนั้นเขาก็เริ่มสงบลงไปทันที มันไม่ง่ายอย่างนั้นแน่ เซี่ยวหลีโม่ไม่มีทางที่จะผ่านด่านองครักษ์ที่เฝ้าอย่างเข้มงวด แล้วเอาตัวซือถูเย่ไปได้อย่างแน่นอน เขาส่งคนออกไปช่วยไท่เฟยตามหาร่างของซือถูเย่ เพียงแค่เวลาในช่วงเย็นทั้งเมืองก็เกิดความโกลาหลขึ้นทันที ไม่ว่าคนที่เคยเห็นอ๋องซื่อเจิ้งหรือเคยทำงานด้วยกัน ต่างพากันส่งคนออกตามหา ถึงอย่างไรยังไม่มีใครเห็นร่างของอ๋องซื่อเจิ้ง ทุกคนต่างก็ไม่มีทางเชื่อว่าเขาตายไปแล้วจริงๆ เรื่องก็ยังคงต้องจัดการให้ชัดเจน ในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่นอกเมือง ควันไฟลอยขึ้นคละคลุ้ง กลิ่นหอมของยาลอยตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้อง ใช้ไฟแรงก่อน แล้วใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟแรง แล้วใช้ไฟอ่อน คนที่กำลังต้มยาอยู่นั้นก็คือเซียวโท่แม่ทัพใหญ่ของแคว้นนี้ เขาเอาแต่ท่องตามที่หลีโม่กำชับไว้ ในห้องนั้น หลีโม่เพิ่งทำการฝังเข็มให้ซือถูเย่เสร็จ เพื่อปลดการฝังเข็มหยุดชีพจรเขาเอาไว้ในครั้งก่อน ตอนแรกนางก็เอาแต่เป็นกังวลว่าจะไม่สามารถปิดบังเรื่องนี้ได้ แต่สุดท้ายนางทำได้สำเร็จ หลังจากที่เซียวโท่ต้มยาเสร็จแล้ว ทั้งสองคนก็เอายาใส่ลงไปในขวด ยาพวกนี้ล้วนเป็นเลือดร้อนๆที่สามารถใช้รักษาอาการได้ หลังจากที่ป้อนยาเสร็จแล้ว เซียวโท่ก็รีบออกไปทำอาหารทันที หลีโม่ซบลงไปบนเตียง เหนื่อยจนแทบไม่มีเรี่ยวแรงหายใจ พอปีนขึ้นมาได้ก็พลันหลับไปทันที จนถึงมีมือใครบางคนมาลูบที่ศีรษะ นางถึงได้รู้สึกตัว แล้วรีบลุกขึ้นมาก็เห็นซือถูเย่ได้ฟื้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาแต่จ้องนาง แล้วเขาก็ค่อยๆเลื่อนมือลงมาลูบที่แก้มของนางพลางยิ้มอ่อนๆ อย่างกะแมวน้อย หลีโม่ยิ้มออกมาเหมือนเด็ก แล้วพูดออกมาเสียงแหบแห้ง ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง ทุกข์ใจมานานมาก พอวางใจได้ ก็มีความรู้สึกเหมือนคนละโลก ตอนที่ 87 หลบอยู่นอกเมือง ใบหน้ามีแต่ความเจ็บปวด ร่างกายก็มี ตอนที่กระโดดลงไปในเหวนั้น ถึงแม้ว่านางจะตกลงไปในพื้นที่ราบอันแรก แต่ว่านางหลบไม่พ้นเลยกลิ้งไปมาจนถึงอีกที่หนึ่ง นางถึงสามารถหยุดนิ่งได้ แล้วนางก็รีบไปหลบอยู่ใต้หินที่โผล่ออกมา รอจนทหารสองคนนั้นกลับไป นางถึงโผล่หน้าออกมา โชคดีหน่อยที่ตรงนั้นมีแสงสว่างมากพอ นางถึงสามารถแก้เชือกออกได้ แล้วก็รอให้เซียวโท่มาช่วย เจ็บไหม เขาถามขึ้นเสียงแหบพร่า พร้อมกับสีหน้าที่ดูเศร้าสลด สายตาที่ดูโศกเศร้าคู่นั้นหันมาจ้องมองนาง หลีโม่ส่ายหัวเบาๆ ไม่เจ็บ ที่จริงก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรจริงๆ นางเคยอยู่ในกลุ่มสายลับมา จะมาเจ็บอะไรกับแค่แผลภายนอกแค่นี้ มือของซือถูเย่ค่อยๆเลื่อนลงมาที่คอของนาง ที่เป็นรอยแผลค่อนข้างใหญ่ แล้วชี้ไปที่ท้องที่เย็นมากและก็ค่อยๆสั่น เขาพยายามใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีถึงสามารถยกมือขึ้นมาได้ หลีโม่กุมมือเขาเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆวางลง ท่านอ๋องฟื้นขึ้นมาได้ก็ดีมากแล้ว หลายคนที่เป็นกังวลกับอาการป่วยของท่าน ซือถูเย่ยิ้มอ่อนที่มุมปาก แต่ว่าสายตากลับแฝงความเศร้าใจอยู่ หลายคนเป็นห่วงข้างั้นหรือ เขาพูดราวกับว่ากำลังถาม แต่ก็ปนเสียดสีอยู่บ้าง หลีโม่เงยหน้าขึ้นอย่างสงสัย เห็นเขาค่อยๆหลับตาลง ก็เลยไม่ถามอะไร แล้วก็ยื่นมือออกไปวัดไข้ดู เขายังมีอาการตัวร้อนอยู่ ข้ายังต้องทำความสะอาดรอยแผลให้ท่านอีก ท่านอดทนหน่อยนะ หลีโม่พูดแล้วก็พลางถอดเสื้อออกให้เขา ซือถูเย่ก็พลันลืมตาขึ้น 2 วันนี้มีคนทำให้เจ้าลำบากหรือไม่ หลีโม่ชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วพลันเงยหน้าขึ้นมา ไม่มีหรอก ซือถูเย่พูดขึ้น แล้วบาดแผลตามร่างกายของเจ้ามาจากไหน ข้าโดนหมากัดแล้วก็ล้ม เซียวโท่ยกถาดข้าวเข้ามา พอเห็นซือถูเย่ฟื้นแล้ว เขาก็รีบเอาถาดข้าวไปวางที่โต๊ะทันที แล้วตรงดิ่งเข้ามาหา ฟื้นแล้วหรือ เขาเองแทบจะไม่อยากเชื่อ ตอนที่เขาพาตัวซือถูเย่มานั้น ร่างกายของเขาเย็นเฉียบเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วจริงๆ วันนี้ได้เจอกับเซี่ยวหลีโม่ นางบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องเอาตัวเขาออกมา เอาไว้ในตำหนักไม่ได้ เขาหาที่พักที่ปลอดภัยก่อนที่เขาจะเข้าไปในเมือง แล้วก็ตามหาคนของตัวเองที่พอจะไว้ใจได้ จากนั้นก็ไปตีสนิทกับทหารที่เฝ้าซือถูเย่ไว้ แล้วพอเหตุการณ์ในตำหนักเริ่มชุลมุน เขาก็พาซือถูเย่ออกมาทันที ข้าไม่ตาย เจ้าคงจะผิดหวังใช่หรือไม่ เซียวโท่พยักหน้า ที่จริงก็ผิดหวังนิดหน่อย แต่ว่าเพียงแค่ผิดหวังที่เจ้าแค่ถูกเหลียงไท่ฟู่ทำร้ายแค่เจ็บหนักเท่านั้น หลีโม่ชะงักไป เหลียงไท่ฟู่งั้นหรือ ไม่ใช่อ๋องเหลียงหรือ งั้นนางก็เข้าใจอ๋องเหลียงผิดแล้ว คนไม่รู้คือคนไม่ผิด นางอภัยให้ตัวเอง ซือถูเย่พูดขึ้นเบาๆ ถ้าเดินทางในความมืดมากๆยังไงก็จะต้องเจอผี ต้องโทษข้าที่มองข้ามเขา ตอนที่เขาพูดประโยคนี้ เขาดูแปลกๆเซียวโทสัมผัสไม่ได้ แต่ว่านางสัมผัสได้ รอบแผลของท่านยังคงอักเสบอยู่ ยาทาครั้งก่อนนางล้างออกจนหมดแล้ว โชคดีที่หลีโม่เอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดออกก่อนแล้วนิดหน่อย แล้วก็ทายาล้างแผล เอาพิษออก หลีโม่ก็เริ่มทายาลงไปแผลอีกครั้ง ยาชนิดนี้ละเอียดมาก พอโดนเข้าไปแล้วจะได้กลิ่นของโสม และน่าจะเป็นยาที่ผสมกันกับโสมที่สามารถรักษาได้ดีมาก แต่ว่าไม่ใช่ยาที่ใช้สำหรับทาแผล แต่เป็นยาที่เอาไว้กินมากกว่า เจ้ากำลังทำอะไร กินข้าวก่อนค่อยทำ เซียวโท่เห็นนางเอาแต่นั่งล้างผ้าเช็ดหน้าอยู่จึงเดินเข้ามาหา หลีโม่พลันพูดขึ้น ยาชนิดเป็นยานี้ ที่ข้าเช็ดออกมาจากรอยแผลของท่านอ๋อง ข้าสงสัยว่า ยาชนิดนี้ทำให้รอยแผลของท่านอ๋องยิ่งอักเสบมากขึ้น เซียวโท่พูดขึ้นอย่างตกใจ นั่นมันยาที่นักพรตเถาเต๋อใช้กับท่านอ๋องใช่ไหม เถาเต๋อ พอซือถูเย่ได้ยินชื่อเขา ก็พลันลืมตาขันมามองเซียวโท่ เซียวโท่พูดขึ้น ตอนที่ท่านหมดสติอยู่ ไทเฟยได้เรียกนักพรตคนหนึ่งมารักษาอาการบาดเจ็บให้ท่าน แล้วก็ใช้ยาชนิดนี้ทาลงบนแผลของท่าน หลังจากนั้นอาการของท่านก็ทรุดลงเรื่อยๆ หลีโม่พูด ที่จริงอาการของท่านก็ยิ่งไม่ค่อยดีแล้ว ยิ่งมาใช้ยาตัวนี้ทาลงไปที่แผล ผ่านไปแค่2ชั่วยามรอยแผลก็จะยิ่งอักเสบและพองขึ้น ดังนั้นข้าคิดว่ายาชนิดนี้น่าจะมีพิษ เถาเต๋อ ซือถูเย่พูดเบาๆขึ้นมาอีกครั้ง คนของวัดเต๋าฝูเต๋อใช่ไหม ใช่เจ้ารู้จักหรือ เซียวโท่มองเขาอย่างสงสัย หลังจากนั้นข้าก็ไปสืบค้นประวัติของเขา แล้วพบว่าเขาคลุกคลีกับกุ้ยไท่เฟยอย่างมาก คนผู้นี้ไม่ใช่คนดี ครั้งนี้ไท่เฟยน่าจะโดนเขาล่อลวงอย่างแน่นอน ซือถูเย่พูดยังไม่จบ สีหน้าของเขาก็ดูเคร่งเครียดขึ้นมาทันที หลีโม่ก็เอาแต่สนใจยานั่น ไม่ได้หันมามองเขา แต่ว่าเซียวโท่มองหน้าเขา แล้วเห็นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจึงถามขึ้น เป็นอะไรหรือ เจ็บแผลหรือ ซือถูเย่ถอนหายใจออกมา แล้วก็สูดลมหายใจเข้า หลังจากนั้นก็นั่งสงบสติลง ไม่เป็นไรข้าแค่ง่วงนิดหน่อย เจ้านอนเถอะ ข้าจะไปต้มยาให้เจ้า กลับมาข้าจะเรียกเจ้ามากิน เซียวโท่พูด ตอนแรกนึกว่าเขาจะหัวเราะออกมา เพราะตัวเองเป็นถึงแม่ทัพแต่ดันได้มาเป็นพ่อครัว แต่เขากลับค่อยๆหลับตาลง รอยยิ้มสักนิดก็ไม่มีเลย ดูแล้วคงจะง่วงจริงๆ เซียวโท่เห็นแบบนั้น ก็พลันเดินเบาๆออกมาพร้อมกับถาดอาหาร แล้วก็พูดกับหลีโม่ เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ หลีโม่ถือเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาแล้วเดินไปที่ห้องครัว แล้วก็ทิ้งเข้าไปในเตาไฟที่ลุกอยู่ทันที หลังจากล้างมืออย่างสะอาดแล้ว นางถึงได้เดินมากินข้าว เจ้าทิ้งผ้าเช็ดหน้าหรือ ตรวจสอบแล้วเจออะไรไหม เซียวโท่ถามขึ้น ปีสุยเหลียน เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีพิษ หลีโม่ไม่ได้พูดรายละเอียดมาก แต่ว่าสีหน้าของนางดูเปลี่ยนไป ตอนแรกนางแค่สงสัยว่านักพรตคนนั้นใช้พวกแร่ธาตุต่างๆมาปรุงยา แต่คิดไม่ถึงว่าจะเป็นตีสุยเหลียน ตีสุยเหลียนเป็นพืชที่มีพิษ ถ้าพิษเบาหน่อยก็จะทำให้แผลพุพอง แต่ถ้าอาการหนักก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ ซือถูเย่ได้รับพิษนี้เข้าไปตอนที่บาดเจ็บหนัก แล้วใช้ตีสุยเหลียนมาทาแผล ก็จะยิ่งทำให้รอยแผลอักเสบพองขึ้น และถ้าเข้าไปผสมกับเลือดก็จะยิ่งอันตรายถึงชีวิต เถาเต๋อไม่กล้าทำแบบนี้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าเขาต้องการความเชื่อใจจากไทเฟย เขาก็น่าจะใช้แค่ยาบางชนิดเท่านั้น ที่มีพิษแต่ไม่อันตรายถึงชีวิตแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่กล้าทำ คนที่กล้าคิดร้ายกับอ๋องซื่อเจิ้งนั้น สมองคงไม่มีความคิดอะไร ต้องมีคนคอยชักนำเขา หลีโม่ไม่ได้คาดเดาว่าเป็นใคร เพราะว่าในใจของนางก็มีคนที่สงสัยอยู่ แต่ก็ยังไม่กล้ามั่นใจ เพราะมันช่างดูเหลวไหลและเป็นไปไม่ได้มาก เพราะความหิวโหยมากเกินไป แต่กลับกินไม่ลงนางก็เลยกินไม่กี่คำ แล้วก็พลันหยุดลง เซียวโท่เห็นนางไม่กินแล้วก็นั่งนิ่งๆพลันถามขึ้น ท่านอ๋องต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหม หลีโม่เงยหน้าขึ้นมามองเขา ปัญหาเสียเลือดมากของเขาที่จริงก็ถือว่าคงที่แล้ว แต่ว่ารอยแผลนั้นค่อนข้างรุนแรง และวันนี้เขาก็มีไข้สูง ข้าจะเขียนใบสั่งยาให้เจ้า เจ้าช่วยไปเอายามาให้ข้าหน่อย หนักขนาดนั้นเลยหรอ เดิมทีเซียวโท่คิดว่าเขาฟื้นขึ้นมาแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่คิดไม่ถึงว่าจะยังไม่พ้นขีดอันตรายอยู่อีก 2 วัน แผลของเขาก็เริ่มมีหนองขึ้นมา ข้าต้องรักษาหนองให้เขา เพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อ และรอยแผลก็ยังต้องทำความสะอาดอีก นางไม่ได้พูดออกมาว่าอาการหนักหรือไม่หนัก ในใจของนางที่จริงก็ยังไม่แน่ใจมาก เพราะว่าตอนนี้นางไม่มียาน้ำที่จะเอามากำจัดพิษ นางเพียงแค่ใช้ยาทาไปก่อนพลางๆ หลังจากที่นางเขียนใบสั่งยาให้เซียวโท่แล้ว เซียวโท่จึงรับมาแล้วดูนิดหน่อย หินปูน ต้นจินอิงวา สมุนไพร โสม ยาขาว ใบหัวใจ บัวเลือง แล้วเหล้าซาวตาวจื่อ30 จิน เจ้าเอามาทำอะไร ดื่ม หลีโม่ยังเขียนอะไรบางอย่าง แต่ครั้งนี้นางไม่ได้เขียน แต่กำลังวาด นางวาดมีดสองสามแบบ และเห็นได้ชัดว่าหนาบาง นางต้องเอามาทำแผลให้เขา จำเป็นต้องได้ใช้มีด หน้าที่นี้มอบให้กับเซียวโท่น่าจะถูกต้องที่สุด แม่ทัพก็ต้องเป็นคนที่สามารถหาอุปกรณ์แบบนี้ได้ดีอย่างแน่นอน